มา
โอ้เป็นไปได้ไงครับทุกคน อ่ะคิโมจิคิโมจิคิโมจิเข้ามาแล้ว
ไหนไหนบอกจะเปลี่ยนชื่อ
เออไม่เห็นจะเปลี่ยนเลยก็ชื่อเดิมนี่
ไม่เคยจำลุงตู่ไง
ชื่อเหมือนเดิม
อ๋อลุงตู่ไม่ต้องไปตั้งชื่อมันหรอกมันมันทุบด้วยโพเดียม นี่ นี่นี่รู้เคสผมคนแรกเลยผมจะทำให้เสร็จนี่คนแรกเห็นไหมหรออ่ะเนี่ยดีมากเลยเนาะให้กูทำ quest เสร็จก่อนเนี่ยแล้วค่อยฆ่า
What ไลบูโหวตโหวต
เออฮะ
โหวตไลบู
ฮะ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 
ไอซี
ฮะฮะ
ไอซีไลบูคิว โอเควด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 
เดี๋ยวนะทำไมเขาถึงคิดว่าว่าว่าเป็นเลสนะ
มาพี่แท็กไลบูไป
ไล่บูไล่บูพี่
ไลบู
ทำไมเขาแทงเลย
แทงไลบูไป สีฟ้าอ่อน
โอ้ อืมแต่ด้านหน้าผมไปตั้งชื่อเลสมา แต่เขาจะคิดว่าเป็นพี่บ้าง
แม่ ผมว่าก็ผมขอสคริปต์ไปก่อนแล้วกัน
ขอสคริปต์ไว้ก่อนแล้วกัน
เสียงไม่เอกฉันท์ไลบูออกไปแต่ขอบโลก
นั่นแหละให้กูทำ quest เสร็จก่อนแล้วค่อยมาฆ่ากูดีมากครับ
อ้าว อ้าวแล้วเสือกใช่ด้วย what เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยใช่ด้วย what
หายใจเลยพี่ มันแหละคุณฆ่าผมมันฆ่าเสร็จมันมุดท่อหนีเลย มันไม่ยอมปิดประตูไม่รอบคอบ
ไม่แต่พี่ไม่เห็นนะที่โหวตมั่วโหวตแบบตั้งใจอ่ะ
โอ้พี่ทิ้งเพชรลงไปได้ไงพี่น่าจะมีจิตทิพย์แล้วแหละโหวตใครก็ถูกไปหมด อะไรเนี่ย อยู่ดีๆ มันไม่มีภารกิจให้ผมทำช่วยทำภารกิจให้เสร็จก่อนละกันว้าวตั้งเติมน้ำมันเลย โอ้ มีคนตาย
What I C I C In in the fight
อืมเขาแทงอะไรกันนั่นอ่ะ
โหวต
อ่านไม่ออก
I see orange in the fight ฉันเห็นสีส้มกระโดดลงท่อ
อ๋อแบบอังกฤษพี่ก็แน่นเกิน
อ้าอ้าอ้าเยี่ยมเลยอ้า
และไอและไอ FC บ้านทุ่งมาบอกว่า not orange อะไรนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
เออไอไอ
จำจำ
ไอบ้าน
J U M P จำ
พี่นัท
อ๋อ
จะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
เราเยี่ยมผิดปกติไงเอาใช่ด้วยไอ้เหี้ยใช่ด้วย
บอกไปแล้วไม่รู้ไม่ชี้แล้วด้วยคอเรโอคันนี้
บอกแล้ว บอกแล้ว โอ้โหสายคนแม่นเลยไอ้เหี้ยสัตว์ร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกเลย เอาเข้าไปอะเอาเขางอนเลยเขางอนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเราหัวใจด้วยไอ้สัตว์
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้พี่เห็นจริงไหม
ไม่เห็น ไม่เห็น
เขา
โอ้ยหาวะ
เออแล้วผมคิดว่าเขาก็น่าเขาก็ไม่น่าจะกระโดดลงท่อด้วยแล้ว
พี่ไม่เห็นอะไรเลยไอ้เหี้ยพี่ไปตามเนื้อเรื่องเลย
จะเล่นเนียนๆแล้วมัน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ยิ่งกว่านักสืบอีกเดี๋ยวต้องใส่หมวกแบบพี่มาบ้างละเพื่อจะเป็นนักสืบ
ไอ้เหี้ยโคดันวะโคดันก็มาวะ
สงสัยหัวหมามันไม่ตัด
ไอ้เหี้ยโคดันก็มาวะ
เข้าไปแล้วไปรับเลย นี่ซ้อนตัวกันพี่
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นไอ้สัตว์อะไรวะนะ
สองตัวก็สองตัวเลยวะเฮ้ยไม่ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่ ใน YouTube เขาซ้อนตัวกันอย่าง